สวัสดีครับพบกับเราพายมีชัยแม่มีนานะครับผมอ่ะ วันนี้สองสาวจะทำอะไรอีก อ๋อจะปูที่นอนให้น้องนอนเหรอไปปูข้างข้างคอกมันลูก เร็วๆ
รอน้องหน่อยใช่
ออกออกออก
รอน้องไปนู่นก่อน
โอ้ยปูยังไม่เสร็จเลยเอาตุ๊กตาไปให้น้อง เอาไปพิงข้างนู้น เออ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ยังไม่เสร็จเลยพี่ ทำยังไม่เสร็จเลย
ยังปูไม่เสร็จเลยอย่ากวนอย่ากวนอย่ากวน
<laughs>
อะไรอีกแล้ว
เดี๋ยว ไปนอนเพชรปูดึงเพชรดึงที่นอนดึงที่นอน ดึงที่นอน เร็ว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 
เอานั่น
อ่ะนอนนอนนอน นอน นอนเร็วนอนเร็ว นอนเร็วพี่ปูที่นอนให้แล้วหาเพื่อนนอนด้วยครับ เออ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 
ว่า ตอนเช้าก็ได้หนึ่ง ของสวนเป็นอย่างเงี้ย
แล้วเนี่ย นอนเร็วนอน
โอ้พ่อ พ่อ
เอออย่าจับไม่ต้องจับโทรศัพท์หรอกปล่อยเลย
มันหมุนไปเรื่อยๆอ่ะ
ได้ยัง
ได้แล้ว
พ่อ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  อ๋อ เร็วรอเยอะ รอ อ๋อมานี่ใกล้ๆพี่บัว ผมอยากอ้อนพ่อมานานแล้ว ผมอยากอ้อนพ่อนานแล้วครับ
เดี๋ยวจะขี่หลังเธอถ้า
จะขี่หลังขาเหรอ ว้า
ฉันออกจากอันนี้ได้ฉันจะขี่หลังเธอไม่ใช่ เธอแย่งพ่อฉัน
ไปตรงนู้น
ไปไหนอีก โอ้มีนะ
พี่บัวว่าเอออย่างนั้นแหละเดี๋ยวก็หมุนเอง จะแย่งพ่อเขาเหรอพี่ดูชาย จะแย่งพ่อพี่บัวเหรอพี่บัวว่าเธอแย่งพ่อฉัน ก็ช่าง ไม่ใช่บอกว่าก็ช่าง
อุ้ย เออน้องเหลือกตาใส่
กอดพ่อ เหลือตาใส่เลยเหรอ เออพ่อผมครับพ่อผมอ่ะพี่บัวไม่ต้องเลยนี่พ่อผมนะ ผมจะกอดพ่อผมใช่ไหมลูก พี่บัวอิจฉาเราเหรอลูก โอ้ยพี่บัวอิจฉาผมเหรอไม่ต้องอิจฉาผมหรอกผมรักพ่อผม ดูอ้อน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  อ้อยอ้อย โอ้ย โอ้ยนั่งตัก
น้องตักยังทานั่นอยู่
ก็นั่งตักก่อน
โอ้ยว่ายา
กลับมาคืนดิ ไปเยอะ จ้าเนี่ยอย่าไปกวนพี่พี่ก็แค่อิจฉาลูก ก็อิจฉาที่หนูรักพ่อที่พ่อรักหนู พี่ก็อิจฉา
กัดต่อแล้ว
โอ้ย
พี่ไปด้วยได้ไหม
จะขี่คอพ่อแล้วพี่บัว
ทำมาดู
ช่วยพ่อด้วย จะขี่พ่อแล้ว โอ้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 ยอย่ารักขนาดได้เลยคือหักใจคือหักเกินหักเกิน
โอ้ ย พ่อ ผมขอขี่หลังหน่อย
อะไร
ขอขี่หลังหน่อยครับ
โอ้ยขี่ไม่ได้หรอก
หลังพ่อจะหักนะ
โอ้ โห บนถูกบนถูกเออบน
บน
บน action หน่อย action หน่อย action หน่อยโอ้อ้อนพ่อวันนี้อ้อนพ่อ พ่อไม่ให้พ่อไม่เข้ามาให้ผมอ้อนเลย
นี่อะไรใช่คะ
โอ้ โอ้ ซอยเนี่ยซอยเนี่ย ผมไม่ดื้อใช่ไหมลูก นายไม่ดื้อครับ ใจไม่ดื้อหรอก โอ้ยอัดพ่อใส่มุมแล้วเนี่ย อ้อนใหญ่เลย
ออกไปได้แท้
ออกก็ได้แท้ๆพี่บัวว่า
อย่า
อะไรครับ พี่บัวก็อิจฉารู้ไหม อันไหนมากอดพ่อเนี่ยพี่บัวก็อิจฉาลูก เพราะว่าพี่บัวเขาไม่มีพ่อ ใช่ไหม อนายแย่งพ่อเขาโอ้ย โอ้ย
กงด่าใส่ผู้ใดอยู่ใช่
โอ้ โอ้ย
เหยียบเรียบเนากันเด้อล่ะ
จะเหยียบเร็วนอนกันเด้อพี่บัวว่า วันนี้ได้อ้อนพ่อพ่อเข้ามาให้อ้อน เจ้าปองแนง วันนี้ก็ฝนตกอีกแล้วนั่นแหละ พี่แตกแล้วมั้งพ่อน่ะ ผมไม่ดื้อครับ ผมไม่ดื้อครับ ผมไม่ดื้อครับดื้อไหมลูก ดื้อไหมครับ โอ้ยแม่เอ้ยหนอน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  หนอนนะลูก นอนหน่อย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 
ใช้จูบพ่อให้ดูหน่อย
เดี๋ยวจุ๊บพ่อให้ดูหน่อยจุ๊บพ่อให้ดูหน่อย จุ๊บพ่อให้พี่เขาดูหน่อย โอ้ยจะทับพ่ออีกเลย
นะ
ออกเลยให้พ่อลูกหน่อยโอ้ พี่บัวว่าจุ๊บพ่อให้ดูหน่อยไหนจุ๊บพ่อให้ดูหน่อยดิ พี่บัวอยากเห็นอ่ะ จุ๊บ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  โอ้ยจะจุ๊บอะไรอย่างนั้น จะจุ๊บนะ น้องมันจะจุ๊บพ่อเลย จุ๊บจุ๊บ
โยแต่จุ๊บไม่ได้
จุ๊บแก้มแก้มพ่อก่อน จุ๊บแก้มพ่อก่อน นี่อ่ะนายก็เอาจุ๊บอย่างเงี้ย จุ๊บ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 อย่างเงี้ยโอเคไหม โอเคเยี่ยม โอ้ย โอ้ย นี่ช้างหรือหนอนกันเนี่ย โอ้ย โอ้ย ถ้าอ้อนอย่างเงี้ยพอเล่นกันอยู่แต่บางวันมันขึ้นเหยียบคอพ่อเนาะ
กดเขียนเลยได้ดิ
วันนี้อ้อนแค่น่ารักไม่ให้พี่บัว อิจฉา
อิจฉา
แดง
ขี้แตกแล้วพ่อ ขี้แตกแล้วครับ โอ้โห กดกันหนาวไหมหนาวไหมฝนตก โอ้ยแม่ ทับขา ทับขาก่อย ใช่ทับขาพ่อ
ปวดขา โอ้ยจะนอนเออ
มีคนก็อิจฉารู้ไหมคุณชัย มีคนก็อิจฉาลูกอ่ะ
พี่บัว ฮะ
มีคนเขาอิจฉามีชัย
โอ้ กล้องแบบนี้โอ้ยต่ำ
โอ้ยเหาตัวเดียว
ไงบ่
เหา
เจ็บเจ็บเจ็บนิ้ว
นอนทับตักอย่างนี้เลยนะ
โอ้ ย สงสารคนถือเด้อ
สงสารยัง
ปวดแขน
ปวดแขนไถ โอ้ยก็ให้เป็นคนไทยให้คนนี้ก็จะปวดแขนน่ะล่ะเนาะฉาละสิจุ๊บพ่อก่อนจุ๊บพ่อก่อนจุ๊บพ่อก่อน โอ้ยโอ้
<laughs>
ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย ได้กี่นาทีแล้วครับ
แต่นาทีแล้ว
โอ้8 นาทีแล้วครับได้10 นาทีก่อนนั่นแหละเนาะ ได้10 นาทีแล้วคร
เอั
บ
ออยากเล่นกับกันดินี่
โอ้อะไร
อยากเล่นกับน้องเหมือนกันนี่
เอา อยากเก็บมันเล่นที่หลังมันจะทับหนูอ่ะ ดู
ก็วิ่งรอบกับน้องไง
โอ้ ย โอ้ย ดูดิท่านั่งอ่ะ
อู้
นั่งตักพ่อเลยอ่ะ
ปวดแขน
พี่เขาเริ่มอิจฉาอยากไปเล่นกับน้องแล้ว
พี่ก็เริ่มอิจฉาแกล้งว่าปวดคงปวดแขนไป เห็นน้องนั่งตักพ่อ ใช่ไหม ก็อิจฉาเรามีใคร
โอ้ยเนาะ
ดูนะจ๊ะเอาละ
เก่งน้องมาก
ทำกัน
เฮ้ย
นอน
จุบแล้วจุบแล้ว
จะจุ๊บแล้วเหรอ โอ้ย จุ๊บแล้วเหรอ พาพ่อมานอนอะไรตรงมด
มดกัดแน่
ไหนลูกก่อนมดเยอะ
ไปเคลียร์มดอีกเด้นั่น
เหมาะ ใช้ตรงนี้มดเยอะลูก
กะออกแม่
กันกล้วยมา
เอากันกล้วยกันกล้วย โอ้ย9 นาที
โอ้ โอ้ ทับแขน
นี่มาเลย เกลือ โอ้
นอนแล้ว นอนกับพ่อดีกว่า
โอ้ย
นอนลง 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 นอนลงครับ นอนลงครับ นอนลง
จะเล่นกับมด
กัดแขนพ่อ กินแขนพ่อแล้ว
ลูกกับพ่อก็กินแขนกันแล้ว
อ่ะฝากไว้แม่กันฝากกด
ไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง พลายมีชัยแม่มีนาด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ